สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะ กะต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยหนองบัวกับสะใภ้เยอรมันเนาะจ้ะ มื้อนี้เนาะจ้ะ อันมาเก็บเชอรี่กันจ้ะพี่น้อง ว่างหลายๆช่วงนี้ออก อันเก็บไปงวดที่แล้ว ลูกใหญ่ใหญ่จ้ะ มื้อนี้ก็เลยมาใหม่ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันจ้ะ <laughs> คนส่งหลายอยู่ โอ้ยเดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยว โอ้ย อันนี้ ย่างผ่านจ้ะพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆโอ้ยแล้วเบิ่ง มีแต่หน่วยใหญ่ๆแหม ไปไปไป ไป <laughs> แวะเนาะจ้ะแวะเบิ่งหน่วยใหญ่ๆ แฟนแม่เราไปไสละ อืม ไป ย่างเร็วเร็วแฟนแมว เชอรี่ใหญ่ หวานหวานจ้ะ อยู่นี่เนาะจ้ะเชอรี่เนาะกิโลละสี่ยูโรห้าสิบเนาะจ้ะถูกก็สวนนั่นเนาะ ถูกก็สวนนั่นเนาะจ้ะ หน่วยใหญ่ก็อีก เบ็ดเสือ เบิ่งพี่น้องเลย สวนนี่เนาะ แฟนแมวเราเก็บเร็วเราเก็บเอาเก็บเอา มันน่ะอัน เนี่ย อืม ลูกมันหลายหลายจ้ะจนแบบว่า เลือกบ่ถูกแหม มันมันลูกมันหลายหลาย <laughs> จักสิเก็บ อืม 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 แฟนแมวเราเก็บถา อืม หน่วยใหญ่ใหญ่ อืม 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 แฟนแมวเราอยู่ข้างในพุ่น อืม ต้นหน่วยมันน่ะจ้ะ โอ้ย อืม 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 โอ้ อืม อืม สุด <laughs> พอละจ้ะ เดี๋ยวอั่นกินจนอิ่มเก็บจนพอจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิย่างออกปะที่นี่ อืม สิออกแล้วก็เห็นกะแวะ โอ้ยเนาะเงือดไหล หลายคักจ้าพี่น้องเอ้ย เอากระถางมาใส่เอา ไป สวนนี้ต้นใหญ่จ้ะแต่ว่ามันบ่ค่อยสูงเนาะ
Go here so you can
แล้วเบิ่งพี่น้องเอ้ย
carry it.
พอแล้วจ้ะ กลับแล้วบัดนี้ <laughs> แล้วเบิ่งแฟนไว้ให้ย่างข้างหลัง เร็วๆ
Nee, ist gut so.
โอ้ย
Ja, siehst du, ui.
<laughs> กะมื้อนี้ไปแล้วจ้าผู้ใดมักคลิปวิดีโอของแมวเนาะแมวก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ้ะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเนาะเพื่อสิเป็นกำลังใจที่สิเฮ็ดคลิปต่อๆไปมื้อนี้ไปแล้วจ้าขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมวิดีโอของเฮาจ้า
Ah.
<laughs> บ๊ายบาย <laughs>